ก็คือสามศูนย์สี่ อันนี้เอาเฉียนๆ แต่ว่าตัวเน้นนะครับเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนะ ตัวบ่เน้นมันมาออกสองงวดนะไอตัวเน้นนะ มันก็บ่แม่นว่าเน้นเน้นก็สิเล่นแต่ตัวเน้นเด้อ นะไอตัวบ่เน้นคืองวดวังหันนะ นะมันก็มาออกหาเก้า นะเป็นเน้นตัว บ่เน้นนะอันนั้นมันก็คือ ว่าไปตามสูตรนะครับแต่ว่าตัวเจาะเนี่ยมันก็บ่พลาด นะ นอกจากมันสิมาศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งหรือศูนย์ให้ สูงกว่านั้นก็คือหลุด คือหลุดปองนะครับคือหลุดนั่น <laughs> อ่า แต่ว่าตัวเจาะเนี่ยคือสิบ่สิบ่หลุดนะตามนี้เด้อพี่น้องนะ รูดแล้วมันหนักกว่าหมู่ก็คือตามที่ให้นี่แหละศูนย์สามกับศูนย์สี่อาจจะเล่นเพิ่ม นะ พอมองออกเนาะ นะคือ คือสองงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวสองงวดที่ผ่านมาเนาะ มันบ่ได้ออกตัวเน้นเด้อพี่น้องเห็นบ่ สองงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ นะครับมันก็บ่ออกตัวเน้น นะมันก็ออกตัวเจาะนะเพื่อสิสิเตือนให้มีสติ นะครับ นะเบิ่งมันสิมาเน้นบ่ก็มาก็ถือว่าตามเป้า นะครับ